สาม นาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลังสองทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook dot com slash doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com สำหรับท่านที่สนใจอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด โครงการอบรมในครั้งนี้เราจะเปิดเป็นรุ่นที่สามโดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าเจ็ด และเรียนต่อไปเป็นเวลาสิบเสาร์สถานที่คือมหาวิทยาลัยรังสิตอาคาร ที เอส ที Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ สนใจติดต่อคุณก้อย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โดยมีวิทยากรผู้มีชื่อเสียง ของประเทศไทยหลายท่านด้วยกันดังนี้ วิทยากรที่จะมาบรรยายในโครงการอบรมการลงทุนครั้งนี้ก็จะประกอบไปด้วย ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร กูรูนักลงทุน ผู้แต่งหนังสือเรื่องตีแตก และได้สมญานามว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งเมืองไทย ต่อมาคือ คุณสุกิจอุดมสิริกุล ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งจำกัดมหาชน คุณสุกิจจะมาช่วยนำ ในการทำเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคน ซึ่งเกี่ยวกับการจัดพอร์ตการลงทุน การลงการวางแผนการลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด อีกท่านหนึ่งที่จะมาสอนเกี่ยวกับการลงทุน ท่านผู้นี้เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรง หนุ่มหล่อ และ ที่สำคัญมีความสามารถสูง เป็นผู้แต่งหนังสือขายดีเรื่องดีที่สุดในจุดที่ยืน คุณภาวิทย์กลิ่นประทุม ไปฟังคุณภาวิทย์เล่ากันถึงประสบการณ์ในชีวิตและความสำเร็จในการลงทุน วันนี้เราจะไปฟัง ดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงเทพ ดร.กอบศักดิ์จะมาคุยให้เราฟังในหัวข้อเศรษฐกิจและการลงทุน เชิญชมได้เลยครับ
เปล่ามีฟองสบู่ยังตอนนี้ถ้าเกิดจีนแย่อินเดียแย่เราจะกระทบแค่ไหน แล้วถ้าเกิดอเมริกาถอนสภาพคล่องจะเป็นยังไงผมว่านี่คือคือความเสี่ยงที่เราต้องเข้าใจแล้วมันก็จะดีอ่ามันก็จะมีนัยยะไปถึงเรื่องของการลงทุนต่างๆที่เรามีอยู่ อันนี้ภาพนี้ก็ชอบนี่คือคนที่บริหารความเสี่ยงเขาทำอย่างนี้แหละครับ เขามองไปข้างหน้าเหมือนอยู่บนยอดเขา ดูว่าอะไรที่กำลังมา พายุไหเอี้ยนมาหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วไม่เก็บกวาดเนี่ยถ้าทางตายแน่ <laughs> ตอนนี้คือพยายามดูไงครับว่าความเสี่ยงอยู่ไหนแล้วก็ต้องกลับไปนั่งถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าพวกเหล่านี้มาหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีก็อย่ากังวลใจ ไม่มีก็ลงทุนได้ แต่ถ้าเกิดมีเนี่ยน่าคิดยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยมองไปสองพันสิบสี่ ก็คือ tapering ต้นปี แล้วก็การเมืองถ้าเกิดมันไม่จบตั้งแต่ตอนตอนตอนปลายปีนี้ปีหน้าก็ ลุกลาม ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องความถามที่สำคัญ แล้วมันก็มีนัยยะกับเรื่องของการลงทุนของเราซึ่งผมว่านี่คือความเสี่ยงสองอันหลักๆปีหน้าแค่นี้แหละสองเรื่องแต่ผมว่าสองเรื่องนั้นก็น่าคิดแล้วเพราะว่าเพราะว่า อัพไซด์มันไม่เยอะถ้าเกิดมีสองอันนี้คมมันอยู่ ตรงนี้ผมจะไปเร็วๆนะครับ ขออภัยที่ใช้เวลาเยอะนิดหนึ่ง <laughs> พูดแล้วพูดไปเรื่อยๆ ข้อมูลจะมาจากไหนข้อมูลเนี่ยมันก็มีหลากหลายที่ที่หาได้ ข้อมูลเศรษฐกิจไทยเนี่ยส่วนมากก็จะมาจากพวกนี้ผมผมผมแต่ก่อนผมเป็นคนทำข้อมูลเองผมก็จะรู้ ผมออกมาแล้วเนี่ยผมก็อาศัยข้อมูลที่เขาออกมาเนี่ยแต่ว่าดูเร็วๆมันก็เห็นภาพคือถ้าเกิดมันดูเรื่อยๆเนี่ยมันจะมันเข้าใจว่าข้อมูลมันกำลังบอกอะไรเรา มันกำลังบอกว่าเศรษฐกิจไปได้ไม่ได้ แบงก์ชาติออกข้อมูลมาทุกเดือน แล้วก็มีข้อมูลรายไตรมาสที่ออกมาเป็นประมาณการของเขาอันนี้ก็จะทำให้เราเห็นภาพว่าข้อมูลเศรษฐกิจตอนนี้แต่ละ segment เป็นยังไงบ้างก็คือเช็คเหมือนกับไปดูห้างสรรพสินค้าว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ สภาพัฒน์ก็ออกข้อมูลมาทุกๆสามเดือน กระทรวงการคลังก็ออกข้อมูลมาเรื่อยๆ ทุกๆเดือนแล้วก็มีประมาณการทุกสามเดือนเช่นกัน หน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงพาณิชย์ก็ออกข้อมูลเรื่องเงินเฟ้อเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ บี โอ ไอ ต่างๆแล้วก็มีพวกนักเศรษฐศาสตร์ของเมืองไทยที่ออกมามาพูดอย่างอย่างผมนี่เป็นต้น <laughs> ก็จะมีพวกให้ให้ข้อคิดเห็น พวกนี้ก็จะเป็นข้อมูล แต่ปัญหาก็เลยทราบไหมครับ อ๋อเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่คือรายงานเศรษฐกิจประจำเดือนผลประกอบผลประชุมนโยบายการเงินรายงานนโยบายการเงินข้อมูลต่างๆนี่คือเว็บไซต์ของเขาไปเปิดดูได้ แล้วก็ผมก็ดูเป็นประจำคืออาศัยข้อมูลเขาเนี่ยแหละแต่มันทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าเศรษฐกิจประมาณไหน แล้วก็สภาพัฒน์ก็มีข้อมูล จี ดี พี รายไตรมาสแนวโน้มเศรษฐกิจรายไตรมาสแล้วก็มีข้อมูลการลงทุนของภาครัฐอันนี้ก็สำคัญเพราะเขาเป็นคนดูแลการลงทุนภาครัฐ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเขา กระทรวงการคลังก็จะมีประมาณการข้อมูลเศรษฐกิจรายเดือนนี่คือเว็บไซต์ที่มีข้อมูลให้ กระทรวงพาณิชย์สำนักเศรษฐกิจวิจัยไทยพาณิชย์กสิกรไทย นักวิชาการ ที ดี ไอ ผู้วิเคราะห์ต่างๆพวกนี้บอกเลยครับว่าผ่านหนังสือพิมพ์ทีวีอินเทอร์เน็ตต่างๆเยอะแยะมากไปหมดเลย แล้วก็มีข้อมูลเศรษฐกิจโลก ไอ เอ็ม เอฟ เอ ดี บี ตัวเฟดธนาคารธนาคารกลางนักเศรษฐศาสตร์หนังสือพิมพ์ แล้วก็ที่สำคัญผมชอบ Google มากสมัยนี้ถามอาจารย์กูอย่างเดียว <laughs> อาจารย์กูตอบได้เยอะเยอะทุกอย่างเลยอยากรู้อะไรท่านตอบได้หมด ซึ่งอยู่กับว่า ทำไมครับ ปัญหาก็คือว่า มันเยอะมาก ข้อมูลท่วม นั่นคือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะเลือกตัวไหนมาใช้เราจะเชื่อใคร ยกตัวอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่าง แบงก์ชาติสภาพัฒน์กระทรวงการคลัง ออกข้อมูลตลอด เชื่อใคร ไม่ตรงกันด้วย forecast ก็ไม่ตรงกัน ผมบอกเลยครับว่า กระทรวงการคลังมีปัญหาส่วนตัว เพราะเขาเป็น คนช่วยงานของท่านรัฐมนตรีเขาก็ไม่สามารถออก forecast ได้แย่บางครั้งได้ ถ้าออกแย่ก็คือมีนัยยะบางอย่างเช่นอยากจะให้ลดดอกเบี้ยเป็นต้นก็ออกมาแย่เป็นพิเศษ งั้นประมาณการเศรษฐกิจเขาเนี่ยจะใช้ความรู้สึกส่วนตัวบางบางส่วนเข้ามาประกอบด้วย ยากงั้นผมก็ไม่ค่อยดูเขาเท่าไหร่ <laughs> ผมก็ดูฟังฟังบ้างโอเคออกมาแล้ว สภาพัฒน์ก็โอเคแต่สภาพัฒน์นี่ต้องเชื่อข้อมูลตัวนี้เขาเป็นคนทำข้อมูลเอง จี ดี พี แต่ละไตรมาสเป็นยังไงต้องดูเขา แต่ว่าเขาออกช้าสามไตรมาสเขาก็ต้องไปดูข้อมูลแบงก์ชาติก่อนว่าแต่ละเดือนเป็นยังไงเพราะจะเห็นก่อนล่วงหน้าประมาณสองเดือน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วย แต่ถ้าเกิดถามประมาณการเนี่ยระหว่างประมาณการของแบงก์ชาติกับสภาพัฒน์เนี่ย สภาพัฒน์เองก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าสภาพัฒน์ก็อยู่ใกล้ชิดกับรัฐบาลแบงก์ชาติเนี่ย ผมว่าเป็นกลาง ไม่ใช่ว่ามาจากแบงก์ชาตินะครับแต่ผมคิดว่าเป็นกลางแต่แบงก์ชาติเองก็มีปัญหาบางส่วนเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่า เป็นจุดเริ่มต้นในการประมาณการที่ได้ดีถึงระดับหนึ่งแล้วเขาใช้คนลงไปในในกระบวนการเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดอยากจะดูข้อมูลบางอย่างเช่นข้อมูลการคลังเนี่ยพวกภาษีต่างๆก็ไปต้องเอาข้อมูลจากเขาใช่ไหมครับงั้นเราต้องรู้ว่าแหล่งข้อมูลจากไหนข้อมูลด้านนี้เชื่อใครอะไรที่เป็น the most important แล้วมันก็จะเห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นข้อมูลการค้าก็ต้องไปข้อมูลกรมศุลหรือก็ข้อมูลกระทรวงพาณิชย์อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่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 มาประกอบกัน สิ่งที่ยากที่สุดทั้งหมดนี้ก็คือว่า ข้อมูลมันเยอะไป คนให้ข้อคิดเห็นก็เยอะไป บางทีเราถ้าเกิดฟังเยอะนะครับเราก็จะงงไปหมดเลย เพราะคนนึงบอกดีอีกคนนึงบอกไม่ดี อย่างต้นปีเขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี แบงก์ชาติบอกยังดีอยู่ เราก็เริ่มงงแล้วว่าดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามคิดว่าเราจะเชื่อใครบ้างใครที่เชื่อได้ไม่ได้อันนี้ผมก็คิดว่าเราต้องพยายามศึกษาตรงนี้สำหรับผมนะครับ อย่างนักเศรษฐศาสตร์โลกเนี่ยผมก็ชอบไปอ่านคุณครุกแมนผมจะเลือกคน ผมรู้ว่าบางคนเนี่ยผมผมอย่างรูบินี่ผมไม่เคยอ่านเลย บอกให้เลยว่าอาจารย์รูบินี่เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ที่หลายคนเนี่ยชอบชอบฟังเพราะเขาบอกว่าเป็นคนพิจิตว่ามันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นในที่นู่นที่นี่ แต่ผมคิดว่าในทำนองเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมว่ามีนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีกว่าเขาหลายคนแต่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องรู้เองอ่ะคือเราต้องศึกษาเราต้องรู้ว่าเชื่อใคร แม้กระทั่งเวลาฟังนักลงทุนต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเราต้องเลือกฟังคน จอร์จโซรอสนี่เก่งที่สุดของโลก ผมบอกเลยถ้าเกิดเขาขายก็กรุณาขายตามเขา อาจจะขายช้านะครับแต่ถ้าเกิดเขาขายแล้วก็อย่าไปซื้อซื้ออยู่ เพราะเขาขายทองคำ หมดพอร์ตก่อนที่ทองคำจะตกเดือนเมษายน เขาทำอย่างนี้เยอะแยะหลายครั้งมากเลยคือคือเขาปิดพอร์ตบ้างขอโทษนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อปีที่แล้วตอนที่หุ้น หุ้นหุ้นยุโรปจะตก คือปีก่อนหน้าที่ที่หุ้นไทยตกสามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนก่อน มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่มีประมาณปีสองพันสิบเอ็ด สองปีที่แล้วที่หุ้นไทยตก ช่วงนั้นนะครับ คุณจอร์จโซรอสประกาศปิดกองทุน คืนเงินผู้ถือคืนเงินคืนเงินนักลงทุนให้หมดเลย คนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วพอหลังจากนั้นหุ้นยุโรปก็ตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นอเมริกาก็ตกด้วย hedge fund ทั่วโลกขาดทุน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่มีเครื่องมือดีที่สุดของโลก แล้วพอหลังจากนั้นเขาก็เปิดกองทุนของเขาใหม่ <laughs> เลยบอกไงว่าคือคืออีกคนหนึ่งที่เก่งก็คืออ่าอ่าคือเราต้องเลือกนักลงทุนที่เราชอบอย่างอ่าอีกคนหนึ่งคือ commodity ชื่ออะไรนะอยู่ที่สิงคโปร์ จิมโรเจอร์ผมก็ชอบอ่านเขาจิมโรเจอร์ก็ใช้ได้เนี่ยคือคือเนี่ยคุณบัฟเฟตก็เก่งมากบัฟเฟตขอขอบอกเลยนะว่าแต่ละพี่แต่ละอย่างที่เขาลงทุนไปนะครับตอนลงทุนเนี่ยเขาบอกโอ้ยไปซื้อซิตี้แบงก์ตอนที่ทุกอย่างมันเจ๊งเนี่ย วันนี้เขากำไร รวมกันแล้วสิบ billion จากการลงทุนครั้งเดียว เลยบอกกันครับไม่ต้องลงทุนเยอะลงทุนไม่กี่ครั้งบอกแล้วว่าเก้าสิบครั้งก็ถึงดวงจันทร์แล้ว เราเพียงแต่เราต้องดูจังหวะให้ดีๆแล้วก็เลือกให้ถูกแล้วก็ลงทุนกับสิ่งที่เราคิดว่าเราทำการบ้านมาดีแล้ว แต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราใครที่พูดแล้วมีนัยยะแล้วขอเล่าให้ฟังเลยนะครับ คุณวอร์เรนบัฟเฟตต์เนี่ย ถ้าพูดเรื่องเศรษฐกิจอเมริกาต้องเชื่อเขา ถามว่าทำไมเชื่อไหมครับทำไมทำไมต้องเชื่อเขา เพราะเขาไม่ได้เป็นนักลงทุน แต่เขาเป็นเจ้าของกิจการเยอะแยะมากๆในอเมริกา เขามีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบในที่อเมริกาตั้งแต่ของขายเล็กๆจนกระทั่งบริษัทใหญ่ๆเป็นของเขาหมดเลย แล้วเขานั่งอยู่บนยอดของธุรกิจเหล่านี้แล้วเขาก็ต้องเห็นว่าธุรกิจดีไม่ดี รายงานมาเป็นข้อมูลชัดเจนเลยว่า store ไหนขายได้ store ไหนขายไม่ได้ แล้วเขาก็เป็นเจ้าของจริงๆที่ run ธุรกิจอยู่ ไม่น่าแปลกใจทำไมเขาถึงอ่านเทรนด์เศรษฐกิจดีถึงขนาดนั้น เพราะเขาเข้าใจไงครับแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็ต้องเลือกว่าเราจะต้องเชื่อเขาว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดอเมริกาไม่ฟื้น อเมริกาก็คงไม่ฟื้นจริงเพราะธุรกิจเขาไม่ไปไปไม่ได้อะเขาไม่ได้พูดจากว่าความรู้สึกของเขา เลยบอกไงว่าเราต้องรู้สึกว่า เวลาเราอ่านเนี่ยใครบ้างที่มีซอสของ information ที่ดีบ้าง หรือกระทรวงการคลังบางทีเขาก็มีข้อมูลที่ดีแต่บางครั้งเขาจะมี interior motive ที่บอกว่าต้องมี white lie บ้างเคยได้ยินไหมครับ <laughs> อันนั้นคือของเมืองไทย <laughs> ต่างชาติก็มีแต่เขาไม่รับ ตรงๆขนาดนั้นว่าฉันทำ white lie อยู่แต่เขาเขาจะบอกว่าคือเขาเขาจะบอกถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเขาบอกว่ายังไปได้อยู่บ้างยังไม่ไม่อยากให้คน panic ไงแต่เราต้องเข้าใจพวกนี้แต่ว่าแต่บางอย่างถ้าเกิดเขาบอกบอกมันก็จะถูกหรือไม่ธนาคารกลางก็เหมือนกัน งั้นจริงๆหน้าที่ของเราก็คือเราต้องมีหน้าที่ชั่งน้ำหนักอยู่เสมอมาว่าสิ่งที่แต่ละคนพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าใครที่จะเชื่อได้ใครที่ ที่มีข้อมูลจริงๆในเรื่องนั้นเนี่ยเราก็จะชั่งน้ำหนักได้ได้ใกล้เคียงกับว่าเทรนด์ของเศรษฐกิจคืออะไร ผมคิดว่านี่สำคัญรวมถึงไอ้หุ้นด้วยนะครับ ถ้าเรามีนักวิเคราะห์หุ้นยอดนิยมของเราแล้วเขาวิเคราะห์ดีก็อยู่กับเขาไป พยายามตาม track record ใครที่มันพาเราไปเข้ารกเข้าพงเนี่ย กากบาทมันตั้งแต่ต้นเลยอย่าไปหาอีกเพราะว่ามันพาเข้าที่หนึ่งแล้วเจ้าคุณนอบอกอะไรครับผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง เร่งระวังผิดสองภายหน้า สามผิดเร่งคิดตรองจงหนักเพื่อนเอ่ยผิดสี่อีกทีห้าหกซ้ำอภัยที่ไหนท่านบอก ใครพาเราเสียหาย จำไว้ <laughs> อย่าให้มันเสียหายหลายครั้งเพราะว่าเรามีเงินเล็กน้อยใช่ไหมครับพวกนี้เราก็ต้องต้องต้องคิด แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่า พวกนี้มันจะช่วย แต่สิ่งที่มันจะช่วยเราก็คือว่า มันต้องเริ่มก่อนว่ากรอบที่ถูกต้องกรอบที่ถูกต้องคืออะไรคือว่า บางทีเราต้องลงทุนลงทุนก็คือพยายามอ่านศึกษามันจะมีหนังสืออ่านง่ายๆพวกนี้แต่เราอ่านแล้วเราเข้าใจไงครับว่าเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์คืออะไร แล้วพอเรามีกรอบที่ถูกต้องเนี่ยหลังจากนั้นก็ไปหาอาจารย์ที่ดีๆอย่างผมก็อ่านคุณครุกแม่นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะพาผมไปถูกทิศถูกทางว่าเรื่องนี้ประมาณไหน ทำไมต้องมีกรอบถูกต้องเพราะว่ามันมีคนพูดเยอะ แต่ว่าบางทีมันผิดผิดอะแต่ถ้าเกิดเรามีวิชาที่ถูกแต่ต้นเนี่ยเราจะรู้ว่าคนนี้มันพูด บ้ามากเลยอะพูดออกมาได้ยังไงแล้วก็ ปิดทีวีทันที ใครที่พูดไม่ดีกรุณาอย่าไปฟังมากเพราะเดี๋ยวมันจะซึมมาเข้ามาเข้ามาในสมองของเรา <laughs> แล้วเราจะกลายเป็นเชื่ออย่างเขาไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะครับว่า เราเรียนก่อนแต่ผมขอขอบอกเลยว่ารักจะเป็นนักลงทุนก็ต้องลงทุนกับการเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้ทั้งเรื่องของการลงทุนเรียนรู้เศรษฐกิจด้วยบางส่วนเพราะว่าพออ่านพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจถึงเบื้องต้นแล้วพอเข้าใจเบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ยมันจับง่ายเลยแล้วพอมีคนเซตทางให้ถูกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเวลาทีหลังเนี่ยมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ง่ายว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ อย่างผมเนี่ยผมผมเคยบอกว่าชีวิตผมโชคดีก็เพราะว่าผมไปเรียนกับอาจารย์ดี ที่มีความรู้ก็เพราะอาจารย์ให้มา แต่ว่าอาจารย์ดีคืออะไรครับก็คือว่า อาจารย์เนี่ย คือคือคือ มันมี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 นิทานอันนึงเคยเล่าให้ฟัง เป็นนิทานคนไปเรียนหนังสือที่ตักกศิลา ไปเรียนดูหยก สมัยก่อนก็ต้องไปเป็น apprentice ใช่ไหมครับก็คือไปเป็น เป็นลูกน้องอยู่ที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 ่สำนักอาจารย์ ไปอยู่มาสามปีวันหนึ่งอาจารย์ก็บอกกลับบ้านไปได้ละ ไอเด็กก็บอกว่าอาจารย์ยังไม่สอนอะไรผมเลยอาจารย์ให้กลับได้ยังไงเออเออกลับไปเถอะ เขาก็ จำใจต้องกลับเพราะอาจารย์เชิญกลับแล้วใช่ไหมครับเขาก็กลับไประหว่างทางก็ไปลงเตียม แล้วก็เห็นสองคนนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็ดูหยกกันอยู่แล้วมันก็พูดจาเยอะเลอะเทอะไปหมดเลยเขาก็มองดู หยกไม่มีคุณภาพ <laughs> ไอ้คนหนึ่งมันก็โฆษณาอย่างเลยว่าหยกดีเหมือนกับนักเลงพระถ้าเกิดไปอยู่กับนักเลงพระคนเก่งมาเนี่ยใครเอาของปลอมมามันก็ต้องเห็นว่ามันไม่ใช่ของจริงใช่ไหมครับเพราะมันอยู่กับของจริงมาตลอด แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจว่าใครเชื่อได้ใครเชื่อไม่ได้ แม้กระทั่งรัฐมนตรีบางคนพูดก็ไม่ถูกต้องผมมั่นใจเลย เพราะว่ามันพูดไม่จริง แต่ว่าแต่ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นได้ว่าเรารู้ว่าจริงไม่จริงเราก็ต้องพยายามเริ่มศึกษาก่อนเรียนก่อนแล้วก็หลังจากมันไม่ยากเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่ไม่ยาก แล้วก็หาอาจารย์แล้วก็พยายามดูว่าใครที่ที่อธิบายดีบ้างอันนั้นก็จะทำให้เราพาไปถูกทาง เห็นไหมครับอันนี้ก็อย่างที่บอกศึกษาด้วยตนเองเศรษฐกิจปกติเศรษฐกิจยามวิกฤตเศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องที่ง่าย จริงๆผมผมมั่นใจไม่ใช่เรื่องที่ยาก